มื้ออื่นเฮากับบวชภิกษุสงฆ์อีกสอง มื้ออื่น มื้ออื่นเด้เนาะ <laughs> อีกสอง ตอนนั้นก็ตั้งไปแล้วติดพิสกร ติดมุมอยู่รถ <laughs> บัดมีแม่อีกเขาจังหักมุมเอาดอกบัด <laughs> มีอยู่แล้วล่ะ แต่เรื่อยๆแต่เร่งเอามันจะได้หลายโพด คัดเอาดีกว่าเนาะ คัดเอา <coughs> ประสบการณ์มันก็สอนเฮาเอง บางคนทำทาอัน แบบมีศรัทธาแรงกล้าย่างมาเด้บ่ธรรมดา <laughs> ได้สิบเก้ามื้อบักห่ามึงเอ้ยมาบวชได้สิบเก้ามื้อ คือวันสิแน่จังซั่นแล้ว ศรัทธาที่ขาดปัญญาขาดความพิจารณาไตร่ตรองขาดความเพียรขาดความอดทน คือแต่ว่าศรัทธาซื่อๆเชื่องมงาย การบวช เฮาเบิ่งทางนอกเฮาอาจจะมีความศรัทธา เฮาอาจจะมีความถูกใจและพอใจซื่อเด้ คิดว่ามันสิสนุกสนานเฮฮามันบ่แม่นเด้ เขามาจริงๆแล้วมันบ่เป็นจังซั่นติ มันได้เข่งอยู่ในพระวินัยนั่นแหละ ว่าเฮาเดินตามพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ากับพระวินัยกันเดียวกันนั่นแหละนั่นแหละพระศาสดา คำว่าศาสดาเนี่ยมาจากคำว่าศาสนาแต่ว่าดาเนี่ยมาจากคำว่าอัตตา ศาสตาเด้จริงอะ <coughs> คือว่าบุคคลผู้ กระทำแนวทางให้เดินตามเด้ศาสดา บุคคลผู้สมควรที่จะเดินตามคำว่าศาสดาเด้อ นี่แปลว่าจังซี่ แล้วพากันมั่วบานพวกแปลว่าเป็นนั่น จึงบอกว่าพวกเฮาเข้ามาแล้วเฮามาอยู่ในพระวินัย เออพระวินัย กับธรรมบัดถ้าได้ถ้าได้พระวินัยแล้วพระวินัยบ่ขาดตกบกพร่องแล้วมันก็ได้ธรรมของมันเองแหละ บ่ต้องเฮ็ดอิหยังก็ได้ว่าตั้งแต่เฮ็ดนำพระวินัยทั้งเบิด เป็นอรหันต์เลย <laughs> บ่ต้องห่วงเออมันติงหยังก็บ่ได้เด้ว่าธรรมดาเด้ ถ้าอ่านเบิ่งแล้ว สามพันห้าร้อย ข้อพุ่นเด้มันบ่แม่นสองร้อยยี่สิบเจ็ดเด้อันนั้นก็เป็นศีลของเธอนี่ก็เป็นศีลของเธอมานับมาบวกมาประมวลลงแล้วมัน สามพันห้าร้อย พุ่นเด้นี่วะ เออซ้ำวัน อะญอแอะแงะที่มาตำหนิติเตือนกล่าวตูหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนั่นอันนั้นอาบัติอันนี้บ่ควรอันนั้น เป็นอาบัติอันนั้นอาบัติอันนี้โอ้ย จังว่า คนธรรมดานั่นน่ะ เออโลกวัชชะ ตำหนิหรือว่ากล่าวตักเตือนในสิ่งที่ควรน่ะได้ แต่ว่าสิมาปรับอาบัตินั่นบ่ได้ มันบ่แม่นฐานะ เออบ่แม่นฐานะ <coughs> อาบัตินั่นอาบัตินี่โอ้ยบัติหาพ่อหาแม่มึงบ่ตัวมึงเองมึงถ้าดึงจักหยังอยู่ เขาเจ้าสิปรับกันเองดอก เรื่องอันอาบัตินั่นน่ะแต่ว่าภิกษุเมาเหล้าจังซี่เออว่าได้ ควบคุมได้บ่ให้อาละวาดได้ เออต่อสู้กับป้องกันตัวได้ เออภิกษุเมาเหล้าเป็นจังซี่ได้อยู่ไปลักของลักของอิหยังก็แล้วแต่ ที่ว่าเอออันถ้าว่าไปลักของมันบ่ได้ว่าแล้วบัตรมันเลยบัตรแล้วอันนั้นเออมันเป็นปาราชิก อันถ้าว่าจังซั่นสมมุติว่าไปลักตะไคร้เขามานี่หัวเดียวถ้าเขาตีราคาว่าห้าบาทมันได้ของข่อยจบเลย สิสู้ถึงเรื่องนั้นมันเลยอาบัติแล้วนั่นคือมันเป็นปาราชิก มันบ่แม่นอาบัติอันนั้น อาบัติใหญ่อาบัติหนักมีอยู่สิบสามข้อเท่านั้นแหละรองลงมากับพวกสังฆาทิเศษไอ้สิบสังฆาทิเศษสิบสามนั่นแหละ นิสยคีปาจิตตีสามสิบไล่ไปที่ เออ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนให้ให้ให้เบิ่งฐานะของเจ้าของก่อนสิเว้าอีหยัง เออมันบ่แม่นเรื่องเล่นๆเรื่องธรรมดาพอสิปากโลปากรั่วเด้ ลงนรกได้ง่ายๆเด้ คือหลวงปู่มั่นเพิ่นก็บอกตำ บอกคำเตือนไว้อยู่ว่าการตำหนิติเตือนบุคคลผู้อื่น ถึงเขาจะผิดจริงก็ตามก็เป็นก่อการก่อกวนเครื่องกังวลเร่าร้อนเข้ามาสู่หัวใจเจ้าของดีๆนี่เองคำว่าหัวใจเจ้าของดีๆนี่เองมันบ่แม่นคำเล่นๆเด้เข้าสู่ความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของฝังแน่นลงเป็นมานะเป็นทิฏฐิ เป็นอคติเนี่ยถ้ามันได้แน่นหนาเข้าไปหั่นแล้วมันแกะออกบ่ได้เด้ ระยะ พากันคิดอยากตำหนินั่นนี่ สิว่าหยังตำหนิถ้าผู้พอผู้ ถ้าผู้เพิ่นบริสุทธิ์อยู่แล้วนั่นน่ะเพิ่นสิคือคนธรรมดานี่สบายบ่เป็นหยังเออบ่เป็นพระบ่เป็นแพะบ่เป็นหยังทั้งสิ้นเด้ เออโป่งๆเป่งๆไปธรรมดาเด้อัน เออ นั่นแหละเลยปุถุชนไปอีกพุ่นละ <laughs> แต่ว่าบ่มีเจตนาบ่มีอิหยังนะผู้ใดเข้าใกล้แล้วสิรู้สึกได้เท่านั้นแหละ ผู้ผู้เพิ่นสุดแล้ว เนี่ยเฮาบ่ฮู้จักเฮาไปตำหนิเด้อันนั้นควรอันนี้บ่ควรก็ว่าเด้ เออ <coughs> คือคือเฮาเห็นคนขอทานหรือหยังก็แล้วแต่เด้บางประเภทว่าพวกภิกษุสามณะหัวโล้นเหล่านี้น่ะเออหาขอทานเขากินจังซั่นจังซี่ก็ว่า กรรมของเจ้าของก็ได้เกิดกลายเป็นคนขอทานบ่ต่ำกว่าห้าร้อยชาติเด้เนาะแม่นแนวเว้าเล่นปานใดเด้ เออแต่ว่าขอทานมั่งไปกินมูดไปกินคูดมั่งแล้วไปเกิดเป็นหมาหากินขี้นั่นแหละสิไปมีอีหยัง เออหรือเป็นประเภทหากินหยังน้ำตามของของบูดของเหม็นของเน่า เออสัตว์บางชนิดเห็นบ่นั่นแหละวิบากกรรม มันทุกทุกอย่างมันมีเหตุเด้เออธรรมทั้งหลายมันเกิดจากเหตุเด้เหตุคือใจเจ้าของนั่นแหละ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนเวลาสิว่าอีหยังกล่าวตำหนิภิกษุสงฆ์สามเณรนั่นน่ะเอออันใดมันควรบ่ควร เป็นตาตำหนิก็ตำหนิได้ แต่ว่าปรับอาบัติบ่ได้ เมาเหล้า อาละวาด จับได้ ผูกไว้ซะก่อนแล้วอย่าเพิ่งไปปรับเขา ให้ให้ พุนละพระสังฆาธิการเถระพุนละเป็นผู้ปรับกันเอง เฮามีหน้าที่แค่ตักเตือนหรือว่า กล่าวคำบ่ควรอันใดอันหนึ่งจังซี่เฮาก็ตักเตือนได้อยู่ ร้องเพลงจังซี่เฮาก็ตักเตือนได้เอามันควรอยู่บ่อ่าจังซี่เฮาก็ว่าได้มันบ่แม่นนะนะซื้อเลขจังซี่ก็พากันตักเตือนแน่ว่าแม่นว่าไปซื้อนำกัน <laughs> เออซื้อเลขจังซี่อันนั้นละเป็นนั่นน่ะเป็นปาจิตตีสำเร็จเนี่ยบัตรแท้แต่อันนั้นน่ะแต่ว่าเฮาโดยโดยฆราวาสเฮาก็ว่าเออมันควรอยู่บ่มันแม่นอยู่บ่ เออหลวงพี่มั่งพี่เณรมั่งก็ว่าไป แต่จังว่าบ่แม่นของเล่นปานใด บ่เล่นเลยล่ะ เออ <coughs> แต่เฮาก็เฮาก็เบิ่งเอาตัวอย่างนั่นแหละ คือพอ เทวทัตจังซี่ที่กล่าวตำหนิพระพุทธเจ้ามาเรื่อยๆล่ะจนถึงขั้นพยายามฆ่านี่มันธรรมดาบ่ จินจมาณวิกามันนี่แหละหลายอย่างอยู่เด้มัน แล้วแต่มันสิพุดขึ้นให้เว้าเด้อันแนวจังซี่ <coughs> พวกเฮาเห็นหมูหมากาไก่ที่มันไปเคี่ยกินของเน่าของเหม็นจังซี่ล้วนแล้วแต่สาปแช่งพระอริยะเจ้าไว้เยอะแยะเด้บ่แม่นธรรมดานะ อืม จังว่าสมควรแล้วแหละสิหากินหมูกินคูดจังซี่ก็เลยได้เกิดมาหาอันเจาะกินแต่ของเน่าคือประเภทหนอนนี่บ่ ตายเน่าแล้วจังเจาะกินเออ <coughs> มันธรรมดา พวก ปากแหว่งปากโหว่เพดานโหว่เพดานหยังหรือตาข้างเดียวหรืออุ้ยสารพัด เออเยอะแยะนะฉะนั้นมันมันบ่เป็นตาไปตำหนิอิหยังไผเด้เนาะ มันเป็นตา สมควรสำรวมระวังอยู่ในใจของเจ้าของนี่เออยิ่งผู้มีผากาสาวพัดนี่แหละยิ่งบ่บ่ต้องไปใกล้มันดอกแต่ว่าถ้าเขาทำอีหยังที่มันบ่ควรเฮาก็ เรียกว่ากล่าวตักเตือนได้ เมาเหล้านี่ตักเตือนได้ซื้อเลขตักเตือนได้ นะไปหาเลขนำกันก็ตักเตือนได้ถ้าว่าเรามันเสียของใหญ่มันเสียของกว้างเด้มันเสียทั่วโลกเด้ มันเสียพระวินัยของพระพุทธเจ้าเด้เออ <coughs> มันเฮ็ดให้คนเสื่อม ศาสนาบ่เสื่อมแต่ว่าคนที่เสื่อม เสื่อมจากแนวทางการปฏิบัติเออ นี่มันเสื่อมตัวนี้ต่างหาก ศาสนาบ่เสื่อมดอกแต่ว่าถ้าบ่มีคนดีผู้ใดผู้หนึ่งเป็นคติตัวอย่างเป็นผู้นำแล้วก็บ่มีผู้อื่นนำไปอีกบัดนี้คนเลวๆจังซั่นเป็นผู้นำมันก็นำกันไปโลดล่ะก็เลยเข้าใจว่าถูกแหละจังซั่นแหละ กล่าวตักเตือนได้บอกได้ แต่ว่าปรับอาบัติบ่ได้เด้อบ่แม่นหยังสิแล่นมาปรับโลดปรับจังใดสู้ ไปหาข้าวแลงให้ลูกให้เมียสู้กินซะก่อนเด้อสู้จังมาปรับสู้สิปรับ <laughs> จังซั่นแหล้วให้มันสมควรกับฐานะไผก็ดี อะไรว่าสิว่าอิหยังบ่ลืมเลย <laughs> มันก็ว่าไปของมันล่ะ แล้วภิกษุสงฆ์สามเณรเฮา เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ให้ศึกษาพระวินัยเพราะว่าพระวินัยเป็นเครื่องรักษานักบวชนักบวชก็ต้องรักษาพระวินัย เออนอกจากพระวินัยก่อนหมู่แล้วบ่มีหยังอีกเด้ เออเพราะว่าพระวินัยก็คือศีลนั่นแหละ เออถ้าเฮาเข้าใจในพระวินัยแล้วเรียบร้อย การกระทำโดยกายโดยวาจาอิหยังก็แล้วแต่เออมันก็เป็นเครื่องสงบน้อมนำเข้าสู่เรียกว่าศีลนี่เลยเป็นเครื่องอบรมแห่งสมาธิถ้ามีพระวินัยแล้วสมาธิคือจิตมันก็ตั้งมั่น พอมันเห็นโทษหลายอย่างเมื่อจิตมันตั้งมั่นแล้วมันก็เกิดปัญญาเออรอบรู้ซึ่งกันและกัน ศีลและปัญญาก็อบรมซึ่งกันและกันปัญญาก็อบรมศีลบ้างอบรมสมาธิบ้าง เออมันก็ทั้งมีปฏิโลมและอนุโลมล่ะกลับไปกลับมาตรวจสอบเจ้าของเองอยู่ในหัน และที่เฮาเน้นอยู่ในนี่เน้นเฮาคือว่าภิกษุของเฮาบวชเข้ามาแล้วต้องทรงฌานเป็น ต้องทรงฌานให้เป็นเด้ <coughs> ฌานิพุทธะต้องฝึกหัดในตัวเองนะรู้จักว่าชานะชานาที่สังกิเลสาธิญาณะรู้จักการข่มกิเลสด้วยองค์ฌาน เออเมื่อข่มให้บ่อยๆข่มให้มากๆเออสติมันก็แน่นหนาและมั่นคงขึ้น เออเกิดกลายเป็นความ ตั้งมั่น สมาธิก็ตั้งมั่นเมื่อสมาธิตั้งมั่นแล้วก็เห็น ความคิดทั้งหลายที่มันผุดที่มันเกิดที่มันไหลไปก็เกิดเป็นอารมณ์เป็นภพเป็นชาติได้ นั่นแหละรู้เท่าทันปั๊บมันก็เป็นปัญญาคือละพร้อมรู้กับละคือเดียวกันปัญญากับละคือเดียวกัน จังว่าชานาทิสังกิเลสาธิญาณะนี่ให้รู้จักฌานอันใดข่มกิเลส อันใดเป็นทรงไว้อันใดเป็นเครื่อง ที่เฮ็ดให้เจ้าของอยู่สบายนั่นเองบ่ได้ไปเร่าร้อนกับอารมณ์ความรู้สึกในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น แล้วเฮาจังเน้น เน้น คือพวกเฮาทองทองกันอยู่นั่นแหละแต่ว่าบ่มี มันยากอยู่ดอก ในการที่สิดึงออกมาให้แล้วก็เฮ็ดให้เป็นเป็นตัวอย่างได้ทุกคนเข้ามาฝึกอยู่ในนี่เนี่ย เฮาเฮ็ดให้เห็นเป็นตัวอย่างได้ล่ะเฮาก็ให้เขาฝึกเฮ็ดตามที่เฮาแนะนำให้ได้ผู้นั้นสิได้ความรู้สึกของเจ้าของเองนี่ล่ะเอิ้นว่าชานาทิสังกิเลสาธิญาณะ นี่ล่ะเอิ้นว่าเอาฌานนั่นแหละเป็นเครื่องข่มกิเลสไว้ เมื่อข่มดูเขาดูเขา มันพยายามคำว่ากิเลสคำว่าตัณหาคำว่าอุปทานเมื่อเฮาเพ่งอยู่ในฌานนี่ มันสิคิดไปหาผู้นั้นสั่งผู้นี้ฮักผู้นี้เด้นั่นแหละมันก็รู้หั่นตัวบัดนี้รู้หยัง มันมันดันออกไปปุ๊บนี่มึงกำลังไปดอนกูดึงมึงขึ้นมาเนี่ยก็เข้ามาทรงฌานอีกโดยเอาอาการปีตินั่นแหละเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน เออ ถ้าฌานถ้าอาการปีติมันเกิดขึ้นแล้วอุเบกขาก็มีในหันแหละมันอยู่ในกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเฮานั่นอาจจะไปหวังว่าพระอรหันต์ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ต้องเห็นนั่นต้องเห็นนี่เด้ ไปวาดมันสูงเกินไปไปวาดเกินไป จังว่าถ้าวิตกหมายถึงว่าเฮา ระลึกนึกถึงในลมหายใจวิจารคือประคองไว้ปีติเกิดขึ้นเฮาเอาปีตินี่เฮาก็ใส่เทคนิคพิเศษนี่แหละเว้ยดึงขึ้นมาไว้กลางหน้าผากมันเกิดง่ายนั่นวิตกวิจารปีติสุข นั่นมันก็เป็นสุขแล้วสุขตัวนี้เป็นสุข เป็นอันเกิดจากอาการปีติเด้เป็น เรียกว่าเวทนาในเวทนาไปอีกเด้นี่ อันดึงของ ที่จิตมันอิ่มในในใจมันอิ่ม มันมันอิ่มแบบนี้แล้วแต่ว่ามันสิ แสดงออกทางร่างกายโดยเป็นนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างกลางหน้าผากนั่นแหละ อธิบายยากอยู่กว่าสิหาศัพท์สมมุติมาใส่ได้นี่ แหละเฮ็ดไปโลด ชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยอยู่ในหนึ่งอยู่ในสองอยู่ในสามอยู่ในสี่มันสิไปไสวะภาษานิพพานเข้าใจบ่ล่ะ เว้าภาษาซำดีบ่ได้เว้าเป็น ว่ามันเป็นตายากเด้ภาษาฮู้จักว่า เวลาใดเฮาเข้าไปอยู่ในหันได้ในอาการนิ่มนวลในอาการปิตินั่นเบิ่งความรู้สึกเจ้าของโลด รักคนนั้นเกลียดคนนี้หรือไม่ บ่มี นั่นแหละใส่สังเกตเจ้าของมันบ่มีเด้มันดับแล้วเด้นั่นน่ะแค่นั้นนึงเด้แปลว่าดับแปลว่าเย็น เออดับเย็น บ่ได้แปลว่าไปเห็นนั่นไปเห็นนี่เด้บ่แม่นว่ามันไปเป็นวิมานจากภาคขาวจากภาคอยู่หั่น ปะไกพึกปะไกเพิกอิหยังอยู่หั่นบ่แม่นเด้ นั่นน่ะคือดับเย็นในตัวเองนี่แหละ เกิดความสงบเย็นในเจ้าของจิตตั้งมั่นในความสงบแล้ว แม้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิอุบัติเกิดขึ้นมากระทบกระทั่งด้วยการฝึกฌานหนึ่ง สอง สามมั่งสี่มั่งหนึ่ง สอง สาม สี่มั่งก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เกิดความเคยชินมันก็รู้เท่าทันตัณหาและอุปาทานอันเกิดจากจิตอันเกิดจากอนุสัยอันเกิดจากอุปาทานที่เคยมีอยู่เนี่ยเมื่อมันท่านเขาท่านเขามันก็ละของมันเองก็ก็เป็นอุเบกขาทันตัว อะไรจังว่าพวกเฮาที่ฝึกเน้นๆกันอยู่เดี๋ยวนี้ <coughs> มันมีหลายพระสูตรพุทธดอกที่เพิ่นบอกไว้ เออเพิ่นบอกไว้ ในอันบทมาติกานี่ก็คือบทกุศลาอยู่ในพระสูตรนี่ก็มีสองข้อสามข้อในพระสูตรสุดได้ซ้ำไป เออนั่นแหละ <coughs> ธรรมอันใด ที่เป็น ที่ว่าอัพยากตาธรรมานะธรรมอันที่เป็นกลางที่ไม่มีเครื่องอื่นๆตกแต่งให้เกิดขึ้นได้นั่นแหละอัพยากตา ธรรมอันใดนี่เห็นบ่ที่ไม่มีเครื่องตกแต่งให้เกิดขึ้นได้นี่นะ ปีติสหคตาสุขสหคตาเนี่ยอุเบกขาสหคตานี่แหม อยู่ในนี่ก็มีแล้วอยู่ต้นต้นมันซ้ำด้วยอ่านะอยู่ต้นต้นมัน แล้วก็อยู่ในโอวาทปาติโมกข์อีกเห็นบ่ สุขและทุกข์นั้นดับไปขาดไปหายไปเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในอารมณ์อันว่างเปล่ากับอุเบกขานั่นเองสุขสัจจปหานาทุกขสัจจปหานา ปุเพวโสมนัสสโทมนัสสนังอทุกขมะอทังคมาเนี่ย จริงๆเฮาแปลไว้แล้วล่ะอยู่แต่ว่าส่วนมากสิแปลเต็มๆนี่สิเป็นหนังสืออยู่ในอันพวกเฮานี่แหละ เขาเจ้าแปลไว้หน่อยๆนึงเขาเจ้าแต่ว่าจงทำจิตให้ขาวรอบปลอดจากอกุศลทั้งปวงนะ เออ เมื่อทำจิตให้ขาวรอบก็ต้องได้แปลกันอีกเด้ต้องได้บอกอีกเด้ ปลอดจากอกุศลจะไปคิดอันใดที่มันเร่าร้อนและกังวลเด้อจะไปคิดสร้างไผหักไผจะไปด่าผู้นั้นจะไปตีผู้นี้จะไปลักจะอยากได้ของเขาเด้อนี่เนี่ยมันได้แปลกันไปอีกนะ มันบ่ธรรมดาเด้ นั่นแหละ ถึงว่าพวกพวกเฮานี่ถ้าผู้ใดมามื้อนี้ลัดสั่นเอาโลด เออแค่มันอยู่ในหูดังสวได้นี่อยู่ในหูดังได้ อุณาโลมเกิดอยู่ในผากมันดับแล้วเฮ็ดไปซ้ำนั้นเท่าตายเออ ถึงว่าแต่ละคนแต่ละคนมาเฮาสิคือบังคับข่มเหงเอาโลด เฮ็ดซ้ำนี่อย่าไปเฮ็ดอีหยังมากนั่นดอก เออเฮ็ดบ่ได้ก็ด่าอีก ธรรมดาบ่ เออ นั่นแหละพยายามอยากให้ฮู้ตัวจริงของมัน ภาษาธรรมคือภาษาใจภาษาใจนี่เป็นของความรู้สึก อ่ามันเป็นบ่แม่นภาษาพูดภาษาเขียนที่เว้าได้ง่ายๆล้วนแล้วแต่ออกจากประสบการณ์ออกจากความรู้สึกเออ ออกจากประสบการณ์ที่เฮาผ่านมาพร้อมนะ ที่เพิ่นเขียนไว้ในพระไตรปิฎกหรือตำราทั้งหลายแหล่ล้วนแล้วแต่เพิ่นเขียนประสบการณ์บอกแนวทางให้นัยยะ ให้ข้อคิดเด้คือพระพุทธเจ้าเฮาล่ะเพิ่นก็บอกว่าเราตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นเด้ส่วนการเดินทางคือพวกเธอทั้งหลายต้องเดินเองเด้ ลงมือปฏิบัติเอาเองไปรู้เอาเองไปเห็นเอาเองเพิ่นบ่ได้ให้เชื่อเด้ เออพุทธศาสนาบ่แม่นศาสนาแห่งความเชื่อเด้ เออเป็นศาสนาแห่งความจริง พิสูจน์เอาเด้ บ่แม่นความเชื่อบ่ได้บังคับให้เชื่อ อันอื่นๆก็เรื่องของเขาเขาเชื่อของเขาก็จริงของเขาแต่ว่าเฮานั่นน่ะต้องหาค้นหาความจริงให้มันได้ซะก่อน นั่นแหละคนละเรื่องกันเลยคนละอย่างกัน ถึงว่าแต่ละคนแต่ละคนถ้าเข้ามาในสถานที่นี้เฮาสิ ปฏิเสธเรื่องไสยศาสตร์ปฏิเสธเรื่องน้ำมูกน้ำมนต์น้ำมันปฏิเสธออกเบิดเลย เออผูกของผูกแขนสะเดาะเคราะห์แคะอิหยังวะนี่เออน้ำมนต์เฮาก็มีอยู่ดอกว่า หุ่นยุสะหุ่นเอเล่ขังเข้มข้นห้ามล้างออก แต่จังซั่นแหละแต่ว่าเฮาปฏิเสธสิ่งเหล่านี้เฮาให้พิสูจน์ด้วยตัวเองพิสูจน์ด้วยใจของเจ้าของเองด้วยประสบการณ์ของเจ้าของเอง แต่ละคนแต่ละคนที่เข้ามานี่ให้เห็นในตัวเองเด้ให้เห็นความรู้สึกนึกคิดของในตัวเองเด้ในขณะที่เฮากำลังบอกอยู่นั่นแหละเออจับลมหายใจแบบนี้ ภาวนาแบบนี้ระลึกแบบนี้มีความรู้สึกอันนี้เกิดขึ้นหรือยังนี่นี่เฮาให้เห็นตัวจริงของมันเลยเด้ตัวจริงของเจ้าของเองเด้ อะไรจะว่าถ่ายทอดซึ่งกันและกันให้ อย่าไปหลงงมงาย ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิเศษมาตั้งใดบ่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่มีดอกมีแต่เจ้าของนี่แหละศักดิ์สิทธิ์ เออถ้าถ้ามันมีจริงโอ้ยเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเฮาก็ให้มัน ให้มันนั่นสร้างศาลาให้ให้มันนึ่งข้าวให้กินถ้ามันมีอีหลีเนาะ เออให้มันนึ่งข้าวให้กินมันเฮ็ดแนวกินให้กินให้มันไปหาแนวกินมาให้กินจังซี่แหละถ้ามันมี เออนั่นแหละอย่าไปงมงายหลายมันบ่มีดอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นน่ะ ไสยศาสตร์ก็คือกันบ่มีดอก ไสยะแปลว่านอนศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของคนนอนหลับคนบ่ทันตื่นเออเป็นของคนปัญญาอ่อนธรรมดาล่ะ พวก แต่ถ้าเขาเชื่อเฮาก็บ่แย้งดอกแต่ว่าเฮาก็บ่ไปตามเฮานั่นแหละ การแสดงความคิดเห็นแสดงได้แต่ว่าเฮาบ่บังคับจักว่าบ่บังคับให้มันเชื่อในความคิดเห็นของใครของมันเฮาก็เว้าไปจังซี่แหละ นั่นแหละจังว่าเลือกเอา ทุกคนมีสิทธิ์เลือกและมาการการมาปฏิบัติธรรมนี่ เฮาบ่ได้บังคับเฮาบ่มีกฎระเบียบอีหยัง ทุกทุกคนนะบ่ว่าแต่คนบ่ว่าแต่สัตว์เด้บ่มีผู้ใดต้องการให้ไผบังคับไผฉะนั้นเฮาต้องบังคับตัวเองบังคับใจตัวเอง ข่มด้วยตัวเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องรู้เองเห็นเองเด้มันจึงเป็นไปได้ จังว่า ให้ ระลึกนึกว่าเฮามาหยังเด้ เฮามาควบคุมตัวเองเด้ เออเอิ้นว่ามาปฏิวัติใจแต่กี้ใจมันบ่ มันมันตามกิเลสมันตามอารมณ์เออมันอยากได้ดังใจบัดนี้ให้มาปฏิวัติใจ ให้มาละอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจของเจ้าของให้มารู้ให้มาเห็นให้มาทันตัวเองเด้ บ่แม่นให้มารู้ผู้อื่นบ่ได้มาเห็นผู้อื่นเด้ เห็นความรู้สึกของเจ้าของนั่นแหละว่าตอนนี้เขายังมีความพอใจอยู่ก็ไปเกิดไม่พอใจก็ไปเกิดเนี่ย เออก่อนที่เกิดความพอใจอยู่มันยังเกิดก่อนล่ะความคิดก็เลยว่าให้พากันมาสังเกตความคิดเจ้าของสังเกตจิต ถ้ามันถ้ามันถ้าเฮาอยู่แต่ในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของมันสิไปไสวะเออจากนี้ไปเท่าตายน่ะ อยู่ในลมหายใจได้นั่นน่ะเออมันก็นิพพานแล้วจักว่ามันง่ายๆนึงเด้มันบ่ได้ยากเด้ เอออันนี้มันจะไปหาอยู่หม้องใดก็ยังว่าอยู่ในลมหายใจนั่น เออเนียนแน่นิ่งบ่มีความคิดอันใดเลยรู้สึกแต่ลมเข้าลมออกแค่นี้มันจบล่ะเอาพอ อ่ะเดี๋ยวนะก่อน บัดเฮ็ดอัน สายสะพายเด้อสังวานมาฮอดของไม่หลายๆกัน